โสดาบันต้องให้ได้ในชาตินี้ ชาตินี้ก่อนตายต้องแตะโสดาบันให้ได้โยม นะ ก่อนตายต้องแตะให้ได้ อย่าไปสนใจ เรื่องที่ขวางหนทางความเป็นโสดาบัน เพราะว่าโสดาบันเนี่ยประเสริฐแม้แต่ กับเทียบกับพระเจ้าจักรพรรดิ มีคนถามพระเจ้าว่าพระเจ้าจักรพรรดิกับพระโสดาบันใครประเสริฐกว่ากันโอ้โหเทียบสูงเลยนะ เอาพระเจ้าจักรพรรดิเลยเนี่ย พระเจ้าบอก พระเจ้าจักรพรรดิถึงแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ คำว่าพระเจ้าจักรพรรดิของพระเจ้านี่ยิ่งใหญ่มากนะโยมนะ มีพระราชาแวดล้อมนะไม่ใช่ราชาธรรมดานะพระเจ้าจักรพรรดินี่นานๆจะเกิดขึ้นทีได้ลักษณะมหาบุรุษด้วย ลักษณะเหมือนพระเจ้าลักษณะมหาบุรุษ32ประการ ทวีปของพระเจ้าจักรพรรดิอาณาจักรมหาสมุทรจดมหาสมุทรใหญ่มากได้ครองทั้งทวีป มีแผ่นดินมหาสมุทรจดมหาสมุทรประกอบด้วยแก้ว7ประการอย่างนี้ ช้างแก้วม้าแก้วนางแก้วคบดีแก้วอย่างนี้ นั้นผู้เจ้าบอกเลยว่าพระเจ้าจักรพรรดิถึงแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่เบื้องหน้าหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลายอาจได้เข้าถึงสุติโลกสวรรค์เป็นสหายอยู่ร่วมกับเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ถูกแวดล้อมอยู่ด้วยหมู่นางอัปสรอยู่ในสวนนันทวัน เท้าเธออิ่มเอิบเพียบพร้อมไปด้วยกามคุณห้าอันเป็นทิพย์แต่เวลาตายนั้นเป็นยังไง เท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ไม่รอดเหมือนกันนี่งานนี้งานกล่อยตรงนี้ตรงตายแล้วเนี่ยใช่ไหม เพราะนั้นพระองค์บอกส่วนโสดาบันแม้จะนุ่งห่มด้วยผ้าปอนๆไม่มีชายหากินด้วยกำลังของปลีแข้งแต่เธอนั้นก็พ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยไม่ต้องไปเกิดในอบายต่อไป ผ้าปอนๆไม่มีชายเป็นยังไงเนี่ยอย่างจีวรอย่างเนี้ยโยม อันนี้15วันซักทีนะโยมเสื้อผ้าโยมซักทุกวันใช่ไหม <laughs> จีวรอาตมา15วันซักทีมันซักยากเพราะต้องย้อมด้วยน้ำฝาดจีวรพระเนี่ย ผู้เจ้าบัญญัติเนี่ยภิกษุอันหนึ่งภิกษุได้จีวรมาใหม่พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสี3อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือของเขียวครามก็ได้ตมก็ได้ของดำคล้ำก็ได้ ถ้าภิกษุไม่ถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสี3อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งใช้จีวรใหม่ปรับอาบัติปาจิตตี จริงๆพระทุกรูปต้องย้อมจีวรทั้งหมด และสีจีวรจะเหมือนกันทั่วประเทศทั่วโลก ถ้าทำตามบัญญัติพระศาสดา เพราะไม่ใช่สีที่อาตมาอยากได้แต่เป็นสีที่ทำตามกรรมวิธีแล้วมันได้สีอย่างนี้มาเอง ผ้าเงาเงาวาววาวเนี่ยลงย้อมปุ๊บเนี่ยด้านหมดเลยโยม แล้วมันจะออกมาสีโทนโทนเดียวกันหมดออกเป็นสีแบบน้ำตาลอย่างเนี้ย ถ้าย้อมใหม่ๆจะออกเหลืองๆหน่อยแต่พอโดนแดดย้อมทับก็จะเหลืองเข้มขึ้นเข้มขึ้นเป็นน้ำตาลไหม้มันไหม้แดดนะแล้วเวลาซักก็ไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรก็ซักน้ำเปล่าหรือน้ำร้อน ไอ้เปลือกไม้สีแก่นไม้ที่มันเคลือบผ้าไปมันก็จะหลุดออกไปกับขี้เหงื่อขี้ไคลบิดแห้งตากแห้งเสร็จก็หอมแก่นไม้เหมือนเดิม เนี่ยหลักการดำรงชีพของพระเจ้าง่ายสะดวก นั้นถ้าพระเราเดินตามพระเจ้านะโยมทุกอย่างมันจะเป็นมาตรฐานกันหนึ่งเดียวกันหมดเลยง่ายนั้นจีวรย้อมด้วยน้ำฝาดอันนี้ย้อมจากเปลือกมังคุดกับแก่นขนุนนะทำทุก15วันก็เลย15วันซักทีและพระต้องมีจีวรผืนเดียวนุ่งมันไป15วันนะ บวชมาแรกๆขยงเหลือเกินโยมโอ้โห15วันนะ หลังๆอะลองมาดู นะ1เดือนเป็นไง ลองไปถึง6เดือนนะไม่ซักเลย6เดือนอยู่ได้ไหม ผ้ามันเปื่อยมันจะพังโยมพอดูแล้วโอ้ไม่ซักนานๆนี่ผ้ามันก็ยุ่ยเหมือนกันนะซักบ่อยผ้าก็พังไว ไม่ซักเลยก็พังอีกก็นะ15วันนะพอดีละครูอาจารย์พาทำมาอ่ะพอดีพอดีนะ เป็นอย่างนี้ เนี่ยโสดาบัน นั้นพระเราปฏิบัติปุ๊บต้องเดินตามพระพุทธเจ้าโยมเดินตามพระองค์ตรงๆเลย และโสดาบันพอโยม ฟังโสดาบันเนี่ยเหมือนกับหูสูงไกลเกินเอื้อมนะ เราดูอริยบุคคลเนี่ยเราโหสงสัยไม่ไหวเราไม่ไหว แต่พอไปดูคุณธรรมแล้วเนี่ยโอ้โยมจะทราบว่ามันไม่ได้ยากเกินไปเลย เช่นพระเจ้าบอกว่ายังไง มีศีลห้าบริบูรณ์แค่โยมกลับไปดูศีลห้าตัวเอง จากนั้นโสดาบันไม่ใช่โอ้โหทำฤทธิ์ได้นะมีอิทธิปาฏิหาริย์ปลุกเสกนั่นเป่าโน่นเป่านี่ได้หายตัวเหาะเหินเดินอากาศเห็นโน่นเห็นนี่ไอ้พวกนี้ตายเรียบตายหมด เทวดาเขาก็ทำได้ก็ตายเรียบหมดเหมือนกัน เข้าอริยบุคคลไม่ได้ กลับไปดูศีลห้าตัวเองโยมกลับไปดูศีลห้าตัวเองดีไหมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา โยมห้าข้อนี้โยมแลกกับโสดาบันมันสุดคุ้มค่าเลย บวกกับอะไรศีลห้ายังไม่ใช่เครื่องวัดโสดาบันอันเดียว มีศีลห้าบริบูรณ์ยังไม่ใช่โสดาบันนะยังอาจตกนรกได้นะโยมต้องบวกกับอะไรบวกกับโสตาปัญญังคสี่เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า สองอันนี้รวมกันเนี่ยโสดาบันเอาไปเลยเข้าใจไหม แค่นี้เองเห็นไหม มันไม่ได้หรูหราอะไรมากนะโยมนะ มันเป็นเรื่องข้อประพฤติทางกายวาจาจิตของเราและเราสลัดความเชื่อแบบอื่นๆออกไป ไม่เอาละนะ ออกจากบ้านก็ต้อง อาตมาก็ถูกสอนมาตั้งแต่เด็ก ออกจากบ้านต้องไหว้เจ้าที่ก่อน เช้าแม่ก็สั่งไปอ้าวบูชาข้าวพระพุทธเสร็จบูชาข้าวเจ้าที่ เย็นกลับจากโรงเรียนหิ้วกระเป๋ามาไปลาข้าวเจ้าที่ลาข้าวพระภูมิมา ลาข้าวพระพุทธมา ปรากฏว่าเรื่องเหล่านี้พระเจ้าบอกต้องหลีกห่างเลยมันเป็นเดรัจฉานวิชานะ เป็นวัตโกตุลมงคลมงคลภายนอกของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น มีไหมในหลักฐานที่เก่าที่สุดให้เราดูตรัสไว้ในสัมปันนศีลาศีลสมบูรณ์ของพระเป็นอย่างไร ดังนั้นวัดปฏิบัติแบบนี้ที่ผิดผิดแบบนี้ที่เฟื่องฟูกันอยู่ในปัจจุบันพระผู้มีพระภาคเจ้าบัญญัติไว้เรียบร้อยแล้วครั้งก่อนก็มี และพระองค์เนี่ยต่อสู้กับเรื่องพวกนี้มาทั้งชีวิตตลอด45พรรษาพระองค์เลยชาวพุทธเราช่วยรักษาด้วยนะ เราจะได้ดำรงไว้ซึ่งคำสอนพระองค์นะพระองค์ตรัสไว้อย่างไร เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้างพระองค์บอกมี การบนขอลาภผลต่อเทวดาการบวงสรวงการแก้บนการสอนมนต์กันผีบ้านเรือนทำกระเทยให้เป็นชายทำชายให้เป็นกระเทยนะ มีแบบแปลกๆในครั้งพุทธกาลมีหมดเลยครบหมดแล้วไอ้เรื่องผิดๆเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุค 2,000 กว่าปี สอนมนต์กันผีบ้านเรือนนะทำพิธีปลูกเรือนทำการบวงสรวงในที่ปลูกเรือนการพ่นน้ำมนต์บูชาเพลิงเนี่ยพวกนี้บูชาน้ำพวกพ่นน้ำมนต์พวกบูชาไฟประกอบยาสำลอกประกอบยาประจุ นี่สารพัดเลยเป็นพวกหมอยา ส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง มหาราชะ ภิกษุมีศีลสมบูรณ์แล้วเป็นอย่างนี้แหละ ศีลสมบูรณ์ของภิกษุ อย่างอื่นก็มีอีกนะ การดูหมอดูฤกษ์ดูยามนะลองไปดูอีกอันหนึ่งศีลสมบูรณ์ จัดเหมือนกันเลยสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่ทายลักษณะในร่างกายทายนิมิตลางดีลางร้าย ทำนายฝันทำนายชะตาทำพิธีโหมเพลิงเบิกแว่นเวียนเทียนซัดโปรยแกบโปรยลำนะโปรยข้าวสารจุดไฟบูชาพิธีเสกเป่าพิธีพลีด้วยโลหิตเป็นหมอดูอวัยวะร่างกายหมอดูภูมิที่ตั้งบ้านเรือนดูลักษณะไร่นาหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือน เยอะมาก ส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง มีในบัญญัติพระศาสดาศีลของพระมี3กลุ่มพระมีศีลกี่ข้อโยม 227 150หลายพันข้อ หลายสำนักมาหลายสำนักวันนี้ เราไปดูผู้เจ้าตรัสว่าอย่างไร ศีลพระมี3กลุ่มโยม กลุ่มแรกเรียก บัญญัติก่อนปฏิโมกข์เรียกว่าสัมปันนศีลาศีลสมบูรณ์ที่ตัดที่ยกให้เราดูเมื่อกี้ว่าการปลุกเสกดูหมอดูฤกษ์ดูยันทำน้ำมนต์พวกนี้ บัญญัติไว้ในศีลกลุ่มนี้บัญญัติก่อนปฏิโมกข์ เพราะมีคนมาถามผู้เจ้าผู้เจ้าตรัสซ้ำกันถึงประมาณ8พระสูตรราชกุมารมาถามบ้างกษัตริย์มาถามบ้างครับ พวกภิกษุสมณะหัวโล้นเหล่านี้อยู่กันยังไงล่ะผู้เจ้าก็บอกอ๋อพวกเราละปาณาติบาตวางท่อนไม้และสัตว์ตาเสร็จแล้วถึงความเอ็นดูกรุณาในบรรดาสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้ฉันอาหารวันหนึ่งเพียงหนเดียวเว้นจากการฉันในราตรีวิกาลไม่ทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้างทำบอกไปไปไปนี่ ประมาณ เป็นสิบสิบหน้ากระดาษ A4 นะตัดไว้ยาวมากพอสมควรสัมปันนศีลาคือศีลกลุ่มนี้ ถ้าเราใส่ข้อไปจะมีประมาณ360กว่าข้อ สิกขาบทกลุ่มที่2เรียกว่าสัมปันนปาติโมกขาปาติโมกขสังวรสังวุตา จะมี150ข้อ ศีลกลุ่มที่3เรียกว่าอาจาระโคจรสัมปันนาหรืออภิสมาจาริสิกขามีมากกว่า 1,940 ข้อรวมแล้วมากกว่า 2,400 ข้อที่พระต้องรักษา